ความเดิมตอนที่แล้วมันยากอะพี่น้องมันยากมากเลยโอเคแต่ผมยังได้อยู่อะ ผมกระโดดไม่ทัน ใช้ชีวิตหาตังอะไรยากไม่พอนี่กูต้องมาเล่นเกมยากๆไอ้เหี้ยแล้วคือเป็นเหี้ยอะไรโดดไม่ทันทุกรอบเลยวะ3 3 2 2 2 1 1 1โอ้เอาโอ้มาต่อครับน้องๆครับผมเชื่อว่ารอบนี้ผมจะทำได้แบบว่ารอบเดียวผ่านแน่ดูสิฮะโอ้โหดูความเทพของผมดูความไอ้เหี้ยกู รอบเดียวผ่าน รอบเดียวผ่านไงรอบเดียวจริงเฮียผ่านไปยันประตูนรกเลย <laughs> ที่ป่ายเอ้ยแต่มันยากจังวะคืออะ ฮ่าก็ไม่เท่าไรซึ่งเราต้องโดดขึ้นมาโอ้มันต้องแบบสเต็ปถอยโดดนี่หว่าเฮ้ยจะอุ้ยเฮียแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บใจเย็นลิกอย่าเพิ่งโลกอย่าเพิ่งโลก โอเคมันยังต้องยังโอ้โหเสียวไอ้เหี้ยโคตรเสียวเลยยิ่งโอ้ยอันนี้ง่ายอันนี้เด็กเล่นแล้วนะครับผมมันยากแค่อันท้ายไอ้เหี้ยคุณรู้สึกว่ามันหนาเนี่ยครับผมซึ่งจังหวะนี้นี่ผมว่าผมแบบชิลอยู่แล้วไง ซึ่งไอ้เหี้ยแม่งยิ่งอยู่สูงยิ่งเสียวนะครับผมแล้วมึงยังสึกจะมีอีกเหรอฮะมึงยังมีอีกอย่างนั้นเหรอซึ่งตอนนี้เราเหลือแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมขอกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับขอ กูนั้นต่อไปแล้วกูไม่อยากเล่นเลยว่ะชิบหายนะแต่ว่าผมเชื่อว่าผมจะต้องผ่านอันนี้ไปโอเคผ่านแล้วผ่านแล้วลิกผ่านแล้ว แม่นะครับการชาร์จแบตกล้องนี่ทำให้ผมเล่นเก่งขึ้นจริงว่ะโอเคฮะจังหวะนี้ด่านต่อมานะฮะคือมันดูเหมือนจะง่ายนะฮะคือระยะทางจากตรงนี้ไปตรงนู้นเนี่ยมันนิดเดียวนะครับผมแต่ว่า มันดูยากนะครับผมซึ่งไอ้แดงๆนี่น่าจะโดนไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองลุยกันเลยเฮ้ยโดดไอ้โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไอ้โอ้โหโดนทีเดียวตายเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายจะยากเกินไปหรือเปล่าฮะโดนทีเดียวตายเลยอย่างนั้นเหรอโอเคเดี๋ยวเราต้องกะระยะดีๆนะครับ1 2 3โอเคไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะผมรอผมแบบว่าสายชัวร์สายว้าวจะกู้ว้าวจะกู้โอเคเราโดดตามมาดิโดดตามเฮ้ยเฮียลิกเร็วโอ้โหเฮียลิกมันเร็วไปลิกมึงแบบ โอ้มึงใจแบบว่าใจเย็นๆเข้าใจไหมคือใจเย็นน่ะ มันไม่ได้ง่ายที่เราคิดนะสิ คือแบบว่ามันจะต้องผ่านการคำนวณใช้เวลาอันมีค่าของเรานะให้เกิดประโยชน์มากที่สุดยังไงแล้วเพราะว่าฉันน่ะคือเทพเจ้าฉันน่ะต้องรอซึ่งโอ้โหเดี๋ยวโอ้โอ้เฮียกูมองไม่เห็นเฮียกูมองไม่เห็นเฮียลิกเดี๋ยวกูรอก่อนเฮียกูสายติ๋ม <laughs> กูสายติ๋มเอ้ยผ่านนะครับเด็กๆโถ่เอ้ยซึ่งอันนี้อะไรล่ะครับเนี่ยฮะอันนี้ก็คือไอ้ step ถอยโดดใช่ไหมเอาอุ้ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกู save แล้วใช่ไหมโอเค save แล้วนะโอเค วันนี้นี่ผมตั้งใจจะมาทำให้เป็น2คลิปนะครับผมซึ่งเราอาจจะเล่นยาวนิดนึงและไอ้เหี้ยคือมึงไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วคือ เนี่ยไอ้เหี้ยพอมันแบบอยู่บนหัวอย่างนี้แล้วมัน ไม่มีเล่มุมเล่เหลี่ยมเลยวะไอ้เหี้ย แล้วกูจะรู้ได้ไงวะว่าแล้วกูเดินถอยออกมาแล้วอะ เฮ้ยชึบเนี่ยเราไต่ไปก็ไม่ได้ด้วยนะอ่ะโอเคเอาจะโอเคโอเคก็โอเคอ่ะเดี๋ยว ฮึบโอเคโอเค ฮึบปุ๊บไม่โอเคละฮึบแม่งไม่โอเคไอ้เหี้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวมึงเล่นตลกอุ้ยเอาไอ้เหี้ยกูล่วงไปข้างหน้า <laughs> ตลกมากมั้งตลกมากไหมตลกตลกไอสัตว์ตลกไอ้เหี้ยมันดูเหมือนจะง่ายมากเลยมันดูเหมือนจะง่ายแล้วมันก็ไม่ง่ายนะครับ ยังเอ้ยเราก็ดูอย่างนี้ดิเอ้ยเราก็ส่องตีนสิครับแม่มันจะไปยากอะไร คือกระโดดขึ้นมาข้างบนเงี้ยไม่ได้ชัวร์นะฮะเราต้องกระโดดยืบๆมาตรงนี้และไอ้เหี้ยไอ้ตรงเนี้ยกูจะไปยังไงเอางี้ก่อน ฮะ มันก็คือยืบๆไปเหรอ ครับมันคือยืบๆนั่นแหละฮะ <laughs> แล้วคือกูต้องกระโดด ใช่ซึ่งมันยากตรงนี้แหละ โอเคได้ซึ่งผมว่าผมมีความสามารถ ล่ะ ความสามารถของแกน่ะมันยังไม่ได้อยู่ใน มันเด็กไปแล้ว โถ่อุตส่าห์สวมวิญญาณ ผู้หลงรักในความเร็วแล้วฉันยังไม่ผ่านด่านนี้อีกอย่างนั้นเหรอโดดเอ้ยนี่ไงเป็นยังไงล่ะครับแล้ว เพื่อนๆลองจินตนาการวันแรกที่ผมเล่น Roblox สิครับวันแรกนี่กูยังปรับมุมกล้องไม่เป็นเลยครับเพื่อนๆดูวันนี้ของผมฮะโอ้โหนะครับผมเก็บคำกลด่าของทุกคนนะครับผมมาเพื่อเป็นกำลังใจ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะแล้วคราวนี้คือมันปิดช่องว่างกูไอ้เหี้ยแล้วกู นี่ไงคือเหมือนไอ้คนสร้าง map มันก็รู้นะฮะว่ามันจะต้องแบบเดินอย่างนี้แน่ๆเลยแล้วมันก็เลยปิดไว้แม่งเลยอย่างนี้ ซึ่งมันทำให้ชีวิตกูยากขึ้นเยอะ ฮะอ๋อไอ้เหี้ยตกใจไอ้ห่ากูนึกว่ากูต้องมาเจอด่านนี้อีกแล้วไอ้เหี้ยคือมุมกล้องมึงนี่แบบทำร้ายจิตใจทำร้ายจิตใจ จิตใจของฉันนะมันช่างบอบบางนะแกรู้หรือไอ้เหี้ยแล้วกูโดดมั่วเลยนี่ อะไรครับอะไรต้องถามก่อนว่าอะไรนะครับผมซึ่งมึงยังไม่จบด้วยไงโอ้โหแล้วคือไกลซะด้วยนะครับผมแค่ผ่านตรงนี้กูก็จะตายแล้วมันบังแล้วกูโดดโอเคแล้วกูยังกูเหี้ยกูพูดตรงๆเลยว่ากูโคตรเสียวเลยเป็ด แบบมึงจะอะไรก็ได้นี่ไงกูเสียวอย่างนี้ไงกูจินตนาการแล้วอ่ะอันนี้แม่งยากกว่าไอ้ที่มันเป็นชั้นๆหลายชั้นเมื่อกี้อีกนะคือเพื่อนๆดูความหนาแม่งเดี๋ยวเหี้ย คือมันอาจจะหนาพอๆกันนะแต่กูก็ไม่รู้อ่ะแต่กูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งยากอ่ะคือมันล่วงแล้วมันเอาไอ้เหี้ยแม่งแล้วมุมกล้องโอ้ยคือจริงๆมันก็เล่นกับระยะการโดดของเราแหละคือถ้าเราเข้าใจทริคแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเข้าใจระยะการโดดของมันด้วยนะครับคือถ้าเราเข้าใจระยะการโดดของมันแล้วเนี่ยมันง่ายมากเลยนะเอาจริงๆนะครับผมแต่ว่าไอ้เหี้ยตรงเนี้ยไอ้เหี้ยตรงเนี้ยไอ้เหี้ยตรงนี้แม่งส้นตีนเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งโดดแล้วเอะอาจจะเลยแล้วอันนี้โดดไม่ถึงด้วยไงดีมากนะครับชีวิตนะครับผมชีวิตมันเศร้า ชีวิตมันเศร้าขอเหล้าเข้มๆน้องๆอย่าไปดื่มนะฮะไม่ดีนะฮะมันเป็นเครื่องดื่มที่สถุน แต่อย่างน้อยกูก็เริ่มเข้าใจทริคของการใช้ shift lock แล้วนะครับเนี่ยดูสิฮะโอ้ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมทำได้หรือเปล่าครับเป็นเมื่อก่อนผมทำไม่ได้อย่างนี้นะฮะซึ่งอันนี้โดดไม่ถึงครับ ฮืบ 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 ฮือไอ้เหี้ยไม่อ้าวไอ้เหี้ยถึงแล้วโอ้โห ฮืบโอเคฮึบอย่าเดินเลยโอเคได้สบายฮึบอันนี้ถึงอยู่แล้วโอ้ยเหี้ยเกือบล่วงเอ้ยเหี้ยเกือบล่วง ถึงแม้ว่ากูจะเริ่มเข้าใจคำว่า shift lock มากขึ้นนะครับแต่ว่า มึงก็ยังพลาดอยู่ดีนะก็ บางทีก็พลาดจนไม่น่าให้อภัยนะครับน้องๆน้องๆช่วยเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับโดยการกดไลค์นะครับกด Subscribe นะฮะกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมและ ก็ไม่ก็อะไรนะครับเอ้ย กูก็เล่นมึงได้ทั้งวันนะฮะซึ่งผมชาร์จแบตกล้องมาไม่เต็มด้วยนะครับมันก็อาจจะเล่นได้อีกสักพักหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเล่นจนเกือบจะได้ครึ่งหนึ่งของด่านนี้แล้วนะฮะโอ้อย่างน้อย2คลิปนี้เนี่ยเราได้ครึ่งของด่านนี้นี่ผมก็รู้สึกว่านั่นเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับผม ใช่ไหม ใช่แล้ว คือหลักๆเลยคือต้องดูตีนตัวเองนะครับว่าตีนเราเนี่ยมันอยู่ใน position ที่ดีหรือเปล่าใช่ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ใน position ที่ดีมากโอเคโอเคนี่เดียวไอ้เฮียลิก ฮึบโอเคโอ้ยแค่เกือบแล้วไอ้เฮียโอ้ยเฮียลิกอีกทีเดียว มันไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแค่มึงต้องไม่พลาดเท่านั้นเองซึ่งด่านต่อมา เฮ้ยผ่านยังไงอะเฮ้ย ถามจริงไอ้เหี้ยมันโดดข้ามไปได้เหรอ หรือว่าเราต้องโดด เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไม่กู มันเป็นไปไม่ได้นะ shift lock มึงจะข้ามไปได้ยันนู่นเลยอะ หรือจากตรงนี้โอ้โหมันก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้อีกอะเฮ้ยอันนี้ผ่านยังไงผมไม่เข้าใจ ไอ้เหี้ยผมดูแล้วเขาไม่เข้าใจเลยอะคือ มึงทำอะไรอะคือผมเห็นเขาซูมอย่างนี้แล้วไอ้เหี้ยมันว้าไปเลยเขาโดดมา เขาเอาหน้าจู้กำแพง วัดหน้าจู้กำแพง คืออะไรไอ้เหี้ยอันนี้ผมว่ามันไม่ได้อยู่ในความสามารถที่ผมจะสามารถทำได้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวกูดูคลิปคนอื่นดิเหี้ยงงว่ะ
อุ้ยมันสามารถโดดขึ้นข้างอุ้ยเขาโดดขึ้นข้างๆได้เนี่ยฮะไอ้เหี้ยแล้วคือไอ้ที่มันเอาหน้าจู้ปุ๊บแล้วมัน หายเข้าไปในอีกฝั่งหนึ่งนี่มันหมายความว่าไงวะเหี้ยคือเขาสามารถโดดขึ้นข้างๆตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็โดด <laughs> เหี้ยแม่งง่ายชิบหายเลยโอเคนะฮะก็เป็นด่านที่ <laughs> ไอ้เหี้ยกูขำตัวเองว่ะไอสัตว์แล้วอันนี้อะไรก่อนมันคืออะไรฮะเนี่ยอันนี้มันคือด่านทิปเหรอฮะอ๋อนี่มีโอ้ นี่มีเวลาจับด้วยอย่างนั้นเหรอโอ้แกชักจะเล่นแง่ชัดเยอะแล้วนะเจ้าโรบอกโอเคมาผมว่าอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ยากมากนะครับมันก็คือไอ้โดดชึบๆนั่นแหละนะครับแต่ว่ามีเวลาจำกัดยังไงล่ะฮึบ ฮึบ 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 ฮึบเฮียเฮียมันยาวด้วยไอสัตว์ ฮึบ โอ้ยคือจริงๆอันนี้แทบไม่ต้องใช้ shift lock เลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างบางมากนะครับเนี่ยดูดิแต่ shift lock ผมรู้สึกว่ามันจะเร็วกว่าไอ้เหี้ยไอสัตว์ไอส้นตีนนะครับผมเมื่อกี้เหลือตั้ง3วินะครับผมแต่ถ้าใช้เอ้า ดีนะพอเวลาเราตายแล้วเนี่ยมัน reset ให้นะครับไม่อย่างนั้นนี่กูพูดเลยว่า ต้องรอแม่งหมดอีกนะครับผมซึ่งไอ้เหี้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเหี้ยพลาดไอ้ชิบหายลิกไอ้เหี้ยทันปะวะ ไอ้เหี้ยไม่รู้เหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าตอนแรกๆผมไวนะ เอ้ยไม่แล้วทำไมมันต้องเป็นอันสุดท้าย โอ้โหเหี้ยกูเสียวาบเลยถ้ากูมาเริ่มไอ้ด่านเหี้ยนี่ใหม่นะกูไม่เอาแล้วนะเพื่อนๆช่วยอธิบายหน่อยดิไอ้อันที่แบบว่ามันหันหน้าเข้ากำแพงแล้วมันแบบมันวุบไปเลยอ่ะไอ้ที่มันทำยังไง นะครับผมซึ่งอันนี้กูไม่ได้ใช้ shift ใช้เถอะนะถ้าจะเล่นอย่างเงี้ยนะนะครับผมเราต้องตัดความโลภของเราออกไปนะครับคือด้วยความที่ระยะโดดมันแค่เนี้ยมันเลยแบบบางทีมันโดดเลยไง อ๋อใช่มันมีโดด2แบบมันมีโดดแบบไอ้ที่มัน ไอ้ไม่รู้แหละไอ้เหี้ยแต่กูผ่านแล้วอ่ะใช่จบนะไอ้สัตว์เนี่ย สามเนี่ยเบอร์มิด้าเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยน่าผมว่าวันนี้เราเพียงพอเพียงแล้วนะครับเฮ้ยวันนี้เราผ่านเร็วนะทำเป็นเล่นไปนะครับผมคือตั้งแต่ผมเริ่มใช้ shift lock นะครับแบบค่อนข้างคล่องแคล่วมากขึ้นเนี่ยผมก็สามารถที่จะผ่านอะไรมาได้เยอะนะมึงลองจินตนาการภาพกูก่อนกูรู้จัก shift lock ไอ้เหี้ยมึงคิดว่าไอ้ด่านส้นตีนที่ผ่านมาเนี่ยกูจะผ่านมันได้หรือเปล่าฮะไอ้เหี้ยโอ้โหวันนี้นี่เรา จากตรงนู้นมาถึงตรงนี้เนี่ยมึงคิดว่ากูจะทำได้ไหมครับเมื่อก่อนอะต่อจากนี้เนี่ยทุกอย่างมันน่าจะง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่าผมสามารถใช้ shift lock ได้แล้วแต่ เพราะตอนนี้เนี่ยฉันสามารถใช้ shift lock ได้แล้วยังไงมันมีแต่จะคล่องมือขึ้นบอกได้เลยว่าฉันน่ะจะไม่กระจอกเหมือนเดิมแล้วแต่จะเป็นกระจอกอีกแบบหนึ่งคือไม่กระจอกเหมือนเดิมแค่เล่นมุกไอสัตว์ปิดคลิปดิ